ถ้ำติ่ง today is team อืมสาธุจากวัดเนี่ยก็ พระโอ วัดพาวัดป่าพระโอ เจ้าคุณ <laughs> อันนี้เพิ่นเฮ็ด
โอ้พุทธคุณ
อ่าเพิ่นเฮ็ดน้ำอ้อย ปั่นน้ำอ้อยสด อ่า พี่พี่พี่อ่านี่เด้อเออ น้ำอ้อยสดสดเลยนี่ จากเครื่องปั่น เครื่องนั่นก็เขาจะเฮ็ดไหมนี่ชื่อเครื่อง
นั่นปลาอูบ่
ปลาอู
เขื่อนน้ำอู
น้ำอู
เขื่อนน้ำอู
เขื่อนเขื่อนน้ำของนี่นะ
เออ
หืม
ของจะอยู่ปากอู
บอกแต่อยู่ปากโอ
ที่ไหนปากอูน้ำอูอยู่พี่เลย
อ่า
อันนี้ก็ทางทางไทยคัดของกับเขื่อนเส้นยางบุรีกับเขื่อนนี้
อืม อืม
สอง สองการสร้างคือกันแหละก็ได้นี่
แล้วแต่เป็นไทยมาสร้างนี่นะ
ครับ
สองสองการสร้างเลยเนี่ย
ซอกันสร้างมา
ไทยกันโคกแต่ว่าไทยมาสร้างเลย
คือขัดให้มันครบมันคือนะนี่คือขอถกเถียงหาข้อยุติ แต่ว่าผลประโยชน์ก็ได้
เออธรรมดา
ครับนี่มาเสกตลอดนี่ครับ
เออนะวินวิน
เสกมาเสกเพื่อนตลอดมา
บ่ทีมเสียเพื่อนนั่นทีมจอสหัสขันธ์
อ่าน่ะ
เออ เห็นพวก
พ่อ
มีพระไทยได้มา
เออ เขา หลวงปู่สอ
อืม
ทีมหลวงปู่สอ
ยังก่อน พระพุทธรูปกับเพื่อนนะพระพุทธรูปกับเพื่อน
พระเจ้า
อ่า
นั่นครับเกณฑ์กษัตริย์
เออเจ็ดกษัตริย์
นั่นแหละของปู่สอ
ของกรมส้นของ
ครับ
พวกเฮ็ดเครื่องเฮ็ดน้ำน้ำน้ำใน
การไฟฟ้าฝ่ายผลิตเขา เส้นสัมปทานแล้ว คุณ
นี่เป็น
กี
local
โบรเบรกฟาส สามร้อย
local of sugar cane fest อ่า after that go
เอาตั้งใจ
อ่า เอายัง คนไทยเว้าแนวอะไรก็ฮู้เรื่องอยู่ นี่ <laughs> โอ้ยแป๊บซี่อันเปิดฝายังยังอยู่ดินี่ เออ
แซ่บ
ของเฮาบ่มีดิ เออ
แซ่บจัง
ฮะ
คันที่แท็กผมก็ให้มันมีรูปผมน้ำเน่
บ่ บ่ เขาสิว่าหวยมานอนเว้นบ่สิว่าล่ะอันมาบ่ไปน้ำหมู่ น่ะ อืม
แท็กเขาอยู่แต่ว่าบ่มีหูเฮา
โอ้น้อยดีไว้นอนนี่เนาะ อืมนั่นเห็นบ่ น้ำก้อนเอาน้ำก้อนใส่บาดนี่ โอ้ปลาตัวบักไงหนึ่งอยู่ในนี่ ปลาแม่น้ำโขงตัว อืม นี่เพิ่นก็มาจะ จากใส่ another country
ราชพระบาทโดนราชพระบาท
อืมกำลังต่อรองกันอยู่ อืม ไม่ออกมาแต่ใส่ถามเขาเจ้าด้วย <laughs> ถามเป็นบ่ ครู่มาถามดูครู่ ฮะ บ่ <laughs> นั่นเห็นบ่โอ้ให้ไล่ไปพร้อมใหญ่ อืมนั่น
Ah oui, c'est ça. Ah oui, mais c'est sept cent mille pieds pour le bateau. C'est déjà cher, mais c'est pour le bateau. C'est déjà
บ่แม่น
pas pour personne.
บ่แม่นมันฝรั่งสิเว้าฮู้เรื่องได้บัดนี้ พูนเคยเล่า <laughs> โบสถ์ นี่หลากันแม่น้ำโขงเลยเนี่ยนะสุดเดี๋ยวแม่น้ำโขงพูน
เมืองแม่น้ำโขงเที่ยวน้ำโขงเล่นน้ำ
เออ มัน ดูเอ้ยมันหกกับสองสามโมงหนึ่ง นี่เบิ่งสิอ่านให้ฟัง Boat service สภาอ่า สถานที่เฮือขามห้วย บ่เออขามห้วยทำติ้งปากอู ทำติ้งผาแจมผาแอน <laughs> อ่านภาษาอังกฤษสำหรับเด้อ ห้วยห้วยห้วยย่อ บ้าน อหย่างบ้านลาดถ้ำ หมายเหตุ ถ้าเห็นผู้โดยสารเออเออถ้าผู้โดยสารผู้ละสองหมื่นห้า Take a boat only person สะพานขึ้นเฮือปากอู ปากอู Association Boat บอนขายปี้เฮือ Sell boat ticket here
Si on les fait à pied, c'est moins cher.
ไปบ้านนี่
sept cent mille.
อืม
Ben, Luang Prabang, c'est sept cent
น่ะ พูด
Si on se fait arrêter avant.
หลวงพระบางเออได้แต่หลวงพระบาง ใส่ล่ะใส่ล่ะใส่ล่ะ มามามานี่คือทำติง มองเพิ่นเก็บ
นับกันเด้อ
มองเพิ่นเก็บอันนั้นดินี่ มองเพิ่นเก็บพระพุทธรูปเก่าๆไว้ อ่า
ย่างฮอดบ่ล่ะไม่ออกย่างขึ้นทำได้บ่ล่ะบ้านนี้
ไอ้บ่ได้ก็ต้องได้
ขึ้นผู้สีบ่นั่น
ฮะ
ขึ้นผู้สี ขึ้นผู้สีได้ขึ้นนี่
มาเด้อมาเด้อมาเที่ยวหลวงพระบางเด้อบาดเด้อ เออมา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  อืม เออเอาเก็บภาพไปเรื่อยๆ มาเด้อไปเด้อ เออเดี๋ยวพุทธิว่าไปใส่กันแล้วแต่ อืม ถือวัดเลยดิ เดี๋ยวอยู่นี้บาดดิ มันต้องสิ live from Facebook ได้แซ่รถเด้อ <laughs> เอออ่ะมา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  อ่าติดยนติดยนบาดเด้ ไอ้เขาในเขายัน เออ
เขาไหน
เดี๋ยวค่อยเบิ่งพูดอ่ะ มันคู่คนแล้ว
ญาติโยมมาหมดแล้วบ่
สิเบิดบ่ เอา เบิดแล้วบ่ดูดิมาไหมมาย้ำพี่อาจารย์ นะ
ยัง
เบิดเลยตัวของเฮา อืม
โอ้
นี่คือถ้ำ
ว่าอยู่
สถานที่เก็บพระพุทธรูปไม้โบราณ
ใช่
พระพุทธรูปไม้ที่ปลูกไว้เห็นบ่
โอ้ยว่าว่า
บ่พระหลวงปู่เพิ่นมาเลยย่างขึ้นได้เลยผู้เฒ่า
โอ้เขาก็เสียมาได้นี่
ว่าแม่นบ่ยระดับเจ้าพ่ออินโดนีเซียไว้
เขาก็เสียมา
เออ อิสระวิถีชีวิตวิถีชีวิต
มื้อนี้สิพาไปเก็บเห็ดขึ้นโคก
อ่า อืมอืม
หลายเลยดิขึ้นไปฮะ
บ่ <coughs> ไปไปแล้วไปแล้วไปแล้วเอาติดยนต์ติดยนต์อ๋อเพิ่นมีนั่นพร้อมตัวนี้เนาะเพิ่นมีอันเครื่องคั่วเครื่องหยังพร้อมตัวนี้เฮือนนี่ไหมผู้ใดมีหมอมีแหกแต่กระโปเบิดเออเออเก็บมองเอาปลาไปล่ะเออเก็บมองเอาปลา
ครับยังไปเก็บม่องอยู่แล้วว่าท่าน
อืม
ไปเด้อไปซอยเด้อ
อ่า
ขับเองได้บ่นี่
เอา
บอกสอนขับเองเลย